อ่าครับสวัสดีครับสวัสดีเอฟ
มันเป็นเอฟ ซี แต่คือจะเลย
ซี ทุกท่านนะครับ อ่าถ่ายครับถ่าย
เอฟ ซี เลย
โอ้วัดก็เข้าเหล้าก็กินเสือไหม
อ่าเสื้อเสื้อเสื้อ
ถ่ายด้วยไหมถ่ายด้วยไหมถ่ายให้
เข้ามา แม่น โอ้ยขันต้องทางนี่ต้องทางนี่
เดี๋ยวไปแล้วนะเดี๋ยว ข้างนี้
กล้อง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 
เอฟ ซี เอฟ ซี
ไม่ได้ เอฟ ซี แต่ว่า
นั่งลงมึงค่ะ เอาอย่าพูดถ่ายให้แน่
แต่ว่า
เอาให้ถ่ายมาเข้ามา
กล้องไหมกล้องกล้องกล้อง
เอาเจ้าถ่ายให้แน่อยู่คือพง
หันหน้ามา
ของควายจะคู่อีก ของควายเลยเอาแง่เลย
มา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 เสือขึ้นกันนะมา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  เสือทีมเสือทีม
มึงหาอยู่
สู้สู้
ที
เพิ่มในแคนนี่โอ้ย สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อค่ะเป็นกำลังเจอเด้อ
สู้สู้สู้คดี เป็นกำลังใจเธอ
อ่าจ้าจ้าจ้า
วัดก็เข้าเหล้าก็กินกระถินก็มานะครับผม
สาธุสาธุ
คนเดียว
<laughs> ซากับสูบ
อยากถ่ายค่ะน้องเป็น เอฟ ซี ลุงพล
อ๋อน้อง
อ้าว
น้อง เอฟซี
โอ้โห
เอฟซี ลุงพลเอา เอฟ ซี ลุงพล
ตัวล่ำมากเลย
เออ น้องก็ถ่ายเราก็ถ่าย
ขอขอเดี่ยวได้ไหมคะ
อ๋อ โอเคโอมามึงจะไป
อ่าหนึ่งทางนี้หน่อย
ไป แล้วโทรศัพท์อยู่กับ
แจ๋ว
หนึ่งสองสาม เก่งมากเลยหล่อมาก
โอ้หล่อมากกันเนี่ยโตมาหล่อไหม
ครับ
อ่าลุงเดิน
ป้าแตนอยู่ไหนไม่รู้
อ่าเดินไปทางโน้นแล้วครับ
เศร้าเมื่อยเศร้าเมื่อย มาครับ เอฟ ซี ขอถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวมาเดินตรงตรงที่จัดงานเย็นหน่อยนะครับ
ตาแรงเขาจะจัด
ครับผม อ่ามีโต๊ะน่าจะเป็นโต๊ะจีนนะ หรือว่าโต๊ะไทยก็ไม่รู้
แสดงว่าไม่ได้ดูเลยนะ
ยังไม่ได้มาเลย ดูแต่ก็ถ่าย
โอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ย
จ้าไม่ดู
ยังไม่ขึ้นมาเลย โอ้โห
เขาทำทางเดินลง
เอาลุงลุงกรีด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  โอ้โห
เดี๋ยวลงมาลง อันนี้ก็ทำติดยังไม่ได้มอบ
เราสาวกรีดลั่นนะครับผม เอาแลนมาหาลุงแล้วแลนมาหาลุงแล้ว โอ้วิ่งมาแล้ว อ่าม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 า โอ้โห
ได้ background รถ
โอ้โห เอาไปเอาไป โอ้โหวิ่งขึ้นมาจากข้างล่างนะครับเนี่ย
เอานี่เข้าไปอีกคนนึง
พี่ถ่ายให้ไหมหนูเข้าไป
มันเป็นไอจี
โอ้ไอจีด้วย ไอ้ไม่รู้เรื่องนะ
อีกรูปหนึ่งได้ไหมอีกรูปหนึ่งแป๊บ
เต้นตื่นเต้นนี่ครับจุดที่ผมจะมา
โอ้โหเขิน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 
ใกล้แม่น้ำพอดีเลย
หนึ่งสองสาม ไม่ไหวไง เดี๋ยวถ่ายให้หน่อย
เอา
มาพี่ถ่ายให้ โอ๊ย
โอ้ จับมือ <laughs> เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นมาขอจับมือ
โอ้ไม่ธรรมดานะครับ
มามา
ขวัญใจมหาชน
หนึ่งสองสาม
นี่นะครับเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะทุกท่านนะ
อันนี้ก็ เอฟ ซี นะ
อ่ะเดินเดินลงไปดูข้างล่างนะฮะดูบรรยากาศหน่อยโอ้ผมยังไม่เดินมาเลย
โน่นน่ะแพโน่นลงไปนั่งได้นะ
เออ
แพที่เขาเขาบอกว่าเขาไหลมาจากโน่นมั้ง
อ๋อที่ว่าไหลมาสามกิโลได้เหรอ
ครับ ครับแพไหลมามาจอดนี่ อ้าวเมื่อกี้เขาลงยังไงอ่ะ
โอ้ไม่เอาไม่เอาลง
ไม่ไม่ลงแบบเขาเหรอ ไม่ลงแบบเขาเมื่อกี้นี่
<laughs>
พี่นวลระวังนะ
นี่นะครับอยู่โรงเรียนไหนกันเนี่ย
ด่านม่วงคำค่ะด่านม่วงคำค่ะ
มอไหนละ
มหกค่ะ
อ๋อเหรอ โอ้นึกว่าเป็นมัธยมนะ ก็เดี๋ยวขึ้นมหนึ่งเนาะอีกสักหน่อย
มี power bank บ่ลูกพี่
ไม่รู้เส้นไหนข้างล่าง
ยืยืม power bank power bank
อยู่ในรถอยู่ในรถ
อู้ยืมมองเลยรถจอดอยู่เลย
เนี่ยรถอยู่เนี่ย
ทั้งเครื่องมีบ่
แมน
กุญแจ
ไม่ได้ล็อก
เออ
น้ำก่ำที่ไปทะลุอ่ะ ก่อนไปพระธาตุพนมไงสะพานก่อนจะเข้าเลย นั่นแหละที่กว้างๆตรงทางโค้งอ่ะ นั่นแหละน้ำก่ำ จะออกปากน้ำโขงไป เลยพระธาตุพนมก็ออกไปตรงนั้นแหละ
ก่อนจะถึงท่าพนมนะ
ใช่
ลุงก็เดินดูบรรยากาศนะครับ เขาก็ทำสวยเนาะ
ได้
การซ้อการซ้อเนี่ย
อ๋อแถวนี้เป็นโรงทานอ่ะ
ได้ได้บรรยากาศเลยทีนี้
คล้ายๆกับบรรยากาศริมโขงเลยนะ คล้ายๆริมโขงเลย
เป็นตุ้มโฮมพาแรง
ถ่ายใกล้เลยครับพี่ ตรงนี้เลยครับด้านหน้าเลยครับ บรรยากาศล่าสุดนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะครับบรรยากาศดีมากนะครับวันนี้บรรยากาศดีมาก ผู้คนน่ารักนะครับต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยนะครับ
อ๋อเนี่ย
ดีใจไหมครับ
ดีใจ
ดีใจมากนะครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ครับก็เป็นเสียงของชาวบ้านนะครับก็ดีใจที่ลุงกับป้านะครับนำกฐินมาร่วมนะครับ ก็พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เราจะทอดกันนะวันนี้เราแห่นะครับผม
เรามีประตูน้ำไม่แห้งลึกเป็นสิบเมตรลงจิม ลึกเป็นสิบเมตรนะนี่
โอเคนะฮะประมาณนี้นะบรรยากาศล่าสุดก็ฝาก ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศมุมบนสวยๆนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผม เขาไปเบิ้งเจ้าของมาเนี่ยมาเนี่ยอยากเบิ้งเจ้าของมา อยากเข้าไปดูตัวเองไหมเดี๋ยวพี่จะลงคลิป เดี๋ยวจะจะจะบอกชื่อช่อง
ชื่ออะไรคะ
โทรศัพท์มาโทรศัพท์มา
โทรศัพท์เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เอาบ่มีเน็ตแหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอเปิดเน็ตก่อน
โอเคนะครับผมนี่ครับสวัสดีครับ